เพื่อนเพื่อนชาวยูทูบทั้งหลาย โอ้ย สิเว้าก็เขินๆ อยากอาย หาค่อยเริ่มเฮ็ด <laughs> มื้อนี้สิพาย่างเบิ่งสวนหน้าบ้านน้อยๆ พาเบิ่งพวกดอกไม้พวกหยังนี่ล่ะค่ะ มาตามมาค่ะ มาดอกไม้อะงามงาม ดอกไม้อยู่สวน แล้วก็ต้นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล แล้วก็มีต้นอันนี้ เขาฮ้องอิหยังก็บ้านเฮา คันแม่นฮ้องภาษาบ้านเมืองไทยฮ้องหมากอัน เนี่ย กินส้มก็แซ่บๆ ค่ะ แล้วก็ต้นแอปเปิ้ลน้อย เพิ่งเอามาปลูกปีที่แล้ว แล้วก็มีทิวลิป ย่างมาทางพี้บัดนี้ Du pratar svenska också, Felicia. แล้วก็ปลูกหัวมัน หัวมันนำ แล้วก็มีพวกอิหยังก็ ภาษาสวีเดน หมากบวบ หมากบวบฝรั่งเขาฮ้องเนาะ บ่ฮู้ภาษาบ้านเฮาฮ้องว่าจั่งใด แล้วก็สตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่ แล้วก็เฮามาย่างเบิ่งทางพี้บัดนี้ มาเบิ่งต้นส้มกัน กินส้ม Kom och titta på rabarber. Vad jag som jag äta. เนี่ยค่ะ ต้นส้ม บ่ฮู้ภาษาไทยบ้านเฮาฮ้องว่าจั่งใดเนาะ ภาษาสวีเดนเพิ่นฮ้องว่า rabarber. Men jag visar sådär. Jag vet inte sådär. ค่ะ ดอกมันงามงามจ้ะ ดอกมันน่ะ rabarber แล้วเขาก็กิน เขาก็เก็บก้านมันกินแบบนี้นะ ก้านมันนะ ก้านใหญ่ใหญ่แหม กินก้านมันแล้วก็เอาใบออก เขาก็ลอกกินส้มส้ม แล้วก็เข้ามาเบิ่งในอัน Felicia, kom, titta på nu. ก็มีบ้าน บ้านสำหรับเฮ็ดอันสวนผัก เฮ็ดน้อยๆ ปลูกพอได้กิน เฮ็ดหลายก็บ่ได้เนาะ ยามหน้าร้อนแหม ในสวีเดน มาปลูกบักเขือ ปลูกอันต้นอันผักกาด ปลูกนี่ล่ะ ต้นหมากพริกมันสิได้กินบ่ เป็นหมาก เป็นดอกหลายแล้วล่ะ ก็มีต้นมะเขือ แล้วก็มีพวกผักกาดกวางตุ้ง แล้วก็พวกอันโตโมด มะเขือเทศแหม มะเขือเทศบ้านเฮา แล้วก็มีพวกแตงกวาก็ปลูก มันยังบ่ทันได้ใหญ่ดี ถ้าช่วงเดือนหน้าออกสิงหาเนาะ สิงหามันก็เป็น ก็งามขึ้นหลายๆ ล่ะ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ มื้อวันหยุด บ่ได้ไปไสก็อยู่แต่บ้าน ก็ย่าง ยามร้อนมาก็ย่างเล่นนำ trädgård อิหยังเกาะ สวนหย่อม สวนหย่อม ย่างเล่นนำมันสวนหย่อมหมู่นี่ล่ะค่ะ ภาษาสวีเดนบางทีก็หลงอยากใช้ศัพท์ภาษาสวีเดนเด้อค่ะ ลืมภาษาสวีเดนเขาฮ้องอันสวนหย่อม สวนนี่เขาฮ้องว่า trädgård ว่าซั่น ภาษาสวีเดน ฮ้อนค่ะ แล้วก็มีต้นสนหลายๆ ต้นสนหน้าบ้าน ที่หลายๆ ซี้ล่ะค่ะ ก็อยู่
Smaka den då.
ฮะ
Smaka den då.
Men mamma har ätit. ต้นส้ม ส้มส้ม <laughs> ลูกสาวบอกให้ซิมเบิ่งแหน่ว่าซั่น เอาไปเฮ็ดขนมก็ได้ เฮ็ดพาย แล้วก็เอาไปจิ้มพริกเกลือ ใส่ หรือจะจิ้มอันน้ำปลาหวาน ตามมา เฟลิเซีย ตามมา ตามมา มื้อวันหยุดก็อยู่จั่งซี้แหละ ยามร้อนไคแน่ มันได้ออกมาข้างนอก ถ้ายามหน้าหนาวนี่ก็ โอ้ย อยู่แต่ในบ้านมันหนาวคัก สโนว์เนาะ เต็มนำหมู่นี่ มีแต่สโนว์ เบิ่งปลูกต้นบักนาวสิเป็นบ่ สิเป็นหน่วยบ่ซั่นเด้นี่ มะนาว ลองปลูกเบิ่ง มันสิเป็นลูกให้กินบ่ ใส่กระถางยามหน้าหนาวมาก็จะยกเข้าบ้าน Titta, gå titta, vi går titta den här blomman då, Felicia. มาเบิ่งดอกไม้ ต้นดอกไม้งามๆ สวยๆ หอมหอม นะคะ สวยสวย หอมชื่นใจอีหลี เพิ่นว่าเอาไปแช่น้ำกิน น้ำดอกไม้ซั่น แช่น้ำกินก็ได้ แต่ยังบ่เคยลองจักเทื่อ หอมมากเลย Man kan se fin ut eller inte då, ser vi sen. เบิ่งต้นหมากพรุน อันนี้อันลูกพรุนนี่ แต่บ่เห็นหน่วยเลย ปีนี้บ่เห็นลูกเลย Egentligen jag ska bara ต้นลูกพรุนค่ะ บ้านเฮาฮ้องลูกพรุนเนาะ ปีนี้บ่เห็นหน่วย บ่เห็นลูกเลยอะ เห็น ย่าง เบิ่งทางขึ้น ทางขึ้นมา ทางขึ้น ทางอันขึ้นมาบ้านโนนว่าซั่น พอปานขึ้นเขาได้แล้วนี่ Titta, en vinrua. Du ska ta samtidigt, man ser mig och ser vinrua. ต้นองุ่นปลูกไว้ มันกำลังเป็นหน่วยน้อยๆ ยามนั้นมากะดกดก จนว่าได้เป็นสองถังสามถังพุ้นเด้นะ หมากองุ่นนะ แล้วก็เอามาเฮ็ดไวน์ก็ได้ เพิ่นเอามาหมักเฮ็ดไวน์ตั๊ว มันหลาย มันกินบ่ทัน มันกินบ่เบิด ผัวเพิ่นเฮ็ด สามีเพิ่นเฮ็ดนั่นเด้ นั่งอยู่นี่ เต็มอยู่ เบิ่งหั้นนะ ดกดก กำลังเป็นดอก ดอกองุ่นดกขนาด ยามนั้นมา Om nu, om vänner mamma pratar själv då.